สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีกประมาณ 1 เดือนจากนี้ไปฤดูฝนก็จะผ่านพ้นไปนะครับฤดูหนาวเข้ามาแทนที่นั่นหมายความว่าฝนจะตกน้อยลง ผมกำลัง ปรับปรุงพื้นที่หลังบ้านโดยการที่จะต่อ ระบบน้ำนะครับ ก็คือต่อหัวสปริงเกอร์เพื่อที่จะให้ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ความยาว 9 เมตร ความกว้าง 6 เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้อนาคตข้างหน้าผมจะเอาไว้ปลูกผักสวนครัวครับ พื้นที่ความลึก 9 เมตร ความกว้าง 6 เมตร ก็คือประมาณ 54 ตารางเมตร ถ้า ผมบังคับให้หัวสปริงเกอร์มีรัศมีในการ เหวี่ยงน้ำ 2 เมตรเนี่ย ก็จะใช้เพียงแค่ 6 หัวนะครับ ก็จะครอบคลุมพื้นที่ 54 ตารางเมตร แล้วก็ วิธีการต่อท่อของผมนะครับ ผมจะต่อแบบนี้ครับ คือ ตรงนี้ เป็นสระน้ำเป็นบ่อน้ำ โดยใช้ท่อขนาด 1 นิ้ว แล้วพอมาถึงจุดที่จะเข้าหัวสปริงเกอร์เนี่ยผมลดขนาดท่อเป็น 6 หุน แล้วแยกเป็น 2 ฝั่งนะครับ จากนั้นก็มาผ่านหัวสปริงเกอร์ เมื่อน้ำ ถูกใช้ไปที่หัวสปริงเกอร์ 2 หัวแล้วเนี่ย ผมจะลดขนาดท่ออีกให้เหลือเพียงแค่ครึ่งนิ้วนะครับ ความยาวของแต่ละช่วงของหัวสปริงเกอร์ก็คือ 3 เมตร กว้างก็ 3 เมตร ยาวก็ 3 เมตร นี่คือบริเวณที่สระน้ำนะครับที่ผมจะ สูบน้ำขึ้นมา แล้วก็จ่ายน้ำให้กับพื้นที่ตรงนี้ครับ ผมใช้ท่อ ต่างๆที่เป็นของเหลือใช้ที่เป็นของที่ใช้แล้วนะครับ มาดัดแปลงอาจจะมีรอยต่อที่ หลายต่อนะครับ แต่ก็คือจะประหยัดที่สุดนะครับ ใช้ของเก่าที่มีอยู่สำหรับหัวสปริงเกอร์หรือว่าตัวเหวี่ยงน้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหัวเหวี่ยงแบบนี้ครับ เพราะว่ารัศมีมันค่อนข้างไกล อันนี้ได้ตั้งแต่ 3 เมตรถึง 5 เมตรนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้ถึง 5 เมตรหรอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความแรงของปั๊ม ก็ผมก็คิดว่ารัศมีสัก 2 เมตรเนี่ยผมก็ happy แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่ามัน จะใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ อัน นี้ก็จะเป็นครึ่งนิ้ว สำหรับราคาของต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปเอาไว้ที่ตอนท้ายวิดีโอนะครับ ท่านดูให้จบคลิปนะครับ ก็จะมีราคาของต่างๆ ผมทำเป็นแนวตีเส้นแล้วก็ปักหลักเอาไว้ตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งหัวสปริงเกอร์นะครับก็ทั้งหมดมี6จุดนะครับ ที่เห็นตรงนั้น ก็คือตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมจะต่อ โดยใช้ตัวนี้นะครับ เป็น3ทาง6หุนต่อตรงนี้ ตำแหน่งที่ผมจะตัด ก็คือ สูงจากพื้น 50 เซน ประมาณนี้ ตำแหน่งตัวต่อมาก็คือตำแหน่งสุดท้ายของซีกนี้นะครับ เหลือไม่มากแล้วครับผมจะต่อ ท่อตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นท่อเมนหลักที่จะจ่ายน้ำเนี่ย ไปยังปั๊มนะครับแล้วผมจะใช้เศษท่อที่มีอยู่เนี่ยคือตอนนี้ของบางอย่างมันอาจจะ ไม่ครบ แต่ว่าถ้าผมต้องขับรถออกไปซื้อของณตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้เสียเวลามากกลับมาอีกทีก็จะมืดนะครับผมก็จะใช้ของที่มีอยู่เนี่ยเอามาดัดแปลงมันจะมีการต่อเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้จะต้องใช้ข้อต่อตรงแต่ว่า ผมจะใช้ตัว Smart Clamp แทนนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า RNT Smart Clamp นะครับตัวหน้าตาแบบนี้เนี่ย ตามหลักแล้วเขาจะใช้ในงานท่อ ที่ อุตสาหกรรมพวกปิโตรเคมีมันจะมีสองสีนะถ้าดูฉนวนเนี่ยฉนวนสีแดงเนี่ยจะทนความร้อนได้ถึง220องศาเซลเซียสถ้าเป็นสีดำก็เป็นใช้กับงานธรรมดาอุณหภูมิธรรมดาทั่วไปนะครับ ลักษณะของมันตัวนี้เขาเรียกว่ามันเป็นข้อต่อสำหรับสวมแต่ถ้ามีบานพับอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นใช้สำหรับงานซ่อมก็คือเราไม่ต้องไป ตัดท่อเราใช้เปิดอ้าเปิดมันแล้ว ก็ สามารถไปหนีบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมหาดูอัน ไหนที่อันนี้ประมาณนี้ นี่เขามีตั้งแต่ขนาดเล็ก ครึ่งนิ้วนะครับจนถึง60นิ้วเนี่ยก็ใช้วิธีอ้าออกอย่างนี้แล้วก็ไปสวมกับท่อแล้วก็ปิดทับ จากนั้นก็ขันด้วยประแจ L เนี่ยครับ มันก็จะบีบ ก็ทำให้อุดรอยรั่วโดยที่เราไม่ต้องขยับท่อไม่ต้องตัดท่อแต่ถ้าแบบนี้ แบบที่ไม่มีบานพับเนี่ยจะเป็นแบบสวม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งแบบบางพิเศษแบบนี้ ใช้สำหรับ ข้อต่อตรงจุดโค้งงอ นะฮะวัสดุก็จะเป็น SUS 304 ผมจะเอามาใช้กับ งานการเกษตรนะครับซึ่งก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ วิธีใช้นี่ง่ายมากนะครับเราก็ดูขนาดที่มัน พอเหมาะกับท่อเราเนี่ยฮะ แล้วก็ อย่างเนี้ย สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไป แล้วก็ นี่แล้วก็ เอามาให้ได้แนว กับ ท่อเดิมแล้วก็สวมเข้าไปอีก นี่ครับ ทีนี้ก็ขัน ล็อกด้วย ประแจ L เท่านี้แหละครับก็การใช้งานก็มีเท่านี้ครับ ไอเดียผมก็คือผมต้องใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์เป็นปั๊มหอยโข่ง จ่ายน้ำมาตรงนี้นะครับแต่เรื่องของ ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยผมอยู่ในขั้นตอนของการคำนวณหาวัตต์หาแรง หาอัตราการไหลแล้วก็ยังเลือกเจ้าเลือกรุ่นไม่เสร็จนะครับยังไม่ได้สั่งซื้อมาแต่ว่าผมจะใช้ปั๊มหอยโข่งแบบใช้เครื่องยนต์มาทดสอบแทนนะครับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายบ่า หรือว่าเป็นแบบรถเข็นแบบนี้ครับ มัน จะสามารถแปลงเป็น หัวแบบปั๊มน้ำแบบ หอยโข่งแบบนี้ได้นะครับเพลาเนี่ยต้องเป็นเพลา9ฟันเฟืองแล้วก็ขนาดก็คือ28 มิลนะครับมันจะใส่กันได้นี่มันก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะต้องไปปรับของแต่ละตัวเนี่ยให้เท่ากันแล้วก็มีอันนั้นหลุดมาแล้วนะครับ หลุดมาแล้ว เดี๋ยวต้องไปปิดเครื่องก่อน ผมเปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับถอดวาล์วตัวนี้ออกตัวนี้มันแข็งมันตาย ตัวนี้เราก็จะได้ปรับได้ เกินคาดนะครับน้ำแรงมากๆน้ำรัศมีออกมามากกว่า2 เมตรเสียด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเกินความจำเป็นและอย่างหนึ่งเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเสียงมันดังดังมากแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วยทีนี้ผมจะลองใหม่นะครับลองใช้ปั๊มที่ใช้ เป็นปั๊มในบ้านอ่ะปั๊มน้ำกินน้ำใช้นะครับก็ เป็นแบบตัวนี้ผมจะลองด้วยปั๊มขนาด เป็นปั๊มขนาด 0.5 แรงนะครับหรือว่าถ้า เป็นวัตต์ก็คือ370 วัตต์หรือ 0.37 วัตต์เนี่ยตัวนี้มันจะมีข้อ ดีข้อเสียอย่างนี้ก็คือข้อเสียก็คือมันไม่ควรเอามาใช้กับในงานพวกการเกษตรนะครับเพราะว่าใบพัดขนาดเล็กแล้วก็มักจะ อาจจะมีพวกเศษขยะไปติดตรงช่องใบพัดได้นะครับแต่ว่ามันมีข้อดีก็คือมันเป็นปั๊มที่มีแรงดันคงที่ตัวนี้ก็คือ สมัยนี้เนี่ยมันก็ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งมันเหมาะกับที่จะใช้งานใน ในบ้านนะครับน้ำดื่มน้ำใช้ในสบายมากแต่ว่า ปริมาณน้ำเนี่ยไม่ได้มากเท่ากับปั๊มหอยโข่งนะครับมันจะน้อยกว่า ตอนนี้น้ำไปแล้วนะครับ น้ำไปแล้ว ดูซิว่าปั๊มน้ำที่เป็น ปั๊มน้ำ ที่ใช้ในบ้านเนี่ย เอามาใช้ อย่างนี้ได้ไหมนะครับตอนนี้ ผมก็ได้ หัวสปริงเกอร์ที่กระจายน้ำครอบคลุมพื้นที่กว้าง6 เมตรลึก 9 เมตรนะครับครอบคลุมพื้นที่ตามที่ต้องการทุกอย่างนะครับ มาดูราคาอุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับที่ผมใช้ว่า มีตัวไหนบ้างราคาเท่าไหร่ครับ ท่อ1นิ้ว ราคาเส้นละ71 บาท ถ้าเป็นท่อ3/4หรือว่าท่อ6 หุนเนี่ยราคา45 บาทต่อเส้น1เส้นความยาว4 เมตรนะครับ ท่อครึ่งนิ้วหรือว่า1/2ราคาเส้นละ40 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นท่ออย่างหนา ข้องอข้อต่อต่างๆข้องอ90 1นิ้วราคาตัวละ10 บาทตัวที1นิ้ว11 บาทนะครับข้อต่อลดก็ตัวละ10 บาท ถ้าเป็น ข้อต่อลดจาก6 หุนมาเป็นครึ่งนิ้วหรือว่าเป็น1/2เนี่ยราคาตัวละ5 บาทครับหัวเหวี่ยงเนี่ยหรือว่าหัวสปริงเกอร์เนี่ยถูกมากนะครับราคา เขาขายเป็นถุงถุงละ5ตัวราคา22 บาทก็ตีว่าตัวละ5 บาทวาล์วอาจจะแพงหน่อยนะครับวาล์ว ตัวละ16 บาท ข้องอ90 องศาครึ่งนิ้วตัวละ7 บาท สปริงเกอร์เนี่ยผมใช้ครึ่งนิ้วนะครับนี่เป็นราคาของครึ่งนิ้วท่อ1นิ้วราคา71 บาท1เส้นท่อ6 หุนผมใช้2เส้น90 บาทท่อครึ่งนิ้วผมใช้2เส้น80 บาทข้อต่อต่างๆรวมกันประมาณ50 บาทสปริงเกอร์168 บาทรวมทั้งหมดก็เป็น459 บาท อันนี้คือเฉพาะที่เป็นชุดหัวสปริงเกอร์กับข้อต่อแล้วก็ท่อต่างๆนะครับแต่ว่าไม่รวมท่อจากบ่อน้ำมายังปั๊มน้ำไม่รวมปั๊มน้ำ ไม่รวม smart clamp นะครับที่ผมเอามาอุดรอยรั่วแล้วก็เอามาต่อแทนข้อต่อตรง อันนี้ถ้าใครสนใจ Smart clamp ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยจะต้องไปดูในเว็บไซต์เอาเองนะครับผมเอาลิงก์ของเว็บไซต์มาแปะไว้ที่ใต้วิดีโอนี้แล้วครับในช่องรายละเอียดของวิดีโอ สำหรับวิดีโอวันนี้ก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมที่ สนใจทำการเกษตรอยู่นะครับถ้าท่านผู้ชมมีข้อแนะนำประการใดก็เขียนไว้ตรงช่องคอมเมนต์ของวิดีโอนี้นะครับและผมก็จะได้ไปเรียนรู้ไปศึกษาจากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์นะครับท่านที่ยังไม่ได้ติดตาม SomchaiDIY ก็ คลิก Subscribe คลิกติดตามแล้วก็คลิกตรงกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไปเตือนในโทรศัพท์มือถือของท่านเวลาผมมีคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ